ครับ วันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงยื้อสัปเหร่อนะครับ แต่ทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้ายหรือบ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิต ความหวังตั้งต่อ เมื่อยหรือว่ายามท้อ ก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจสิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจขุ่นมัว บ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมด้วยน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญ คันมันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ ขอบคุณครับ มันจะมีเสียงนิดนึงนะครับ ขอโทษนะครับ ขอบคุณครับ